วันนี้เราเจอ map น่าสนใจแล้วครับผม
นะสวัสดีน้อง
map ชื่อนี้ map นี้มีชื่อว่าจำลองห้องน้ำสาธารณะจะเป็นยังไงไปดูครับ
แต่เราห้องน้ำสาธารณะ
Public Bathroom Simulator What the fuck จำลองการเข้าห้องน้ำสาธารณะอะไรงี้เหรอ โอ้โห
พี่หมอจะได้หรือเปล่าแต่ว่าก็น่าได้แหละ
เป็นห้องน้ำที่คนเยอะมากครับ อะไรวะเนี่ย ทำอะไรอ่ะ มีอะไรนะ เป็นเด็กเอ็นในห้องน้ำด้วยเหรอ เฮ้ย
คือพี่ต้องว่าขนาดไหนพี่ถ้าพี่ต้องว่าขนาดไหนพี่ต้องมาแบบ
เดี๋ยวนะ
เนี่ยพี่
มันไม่ใช่ มันไม่ได้มีแต่ห้องน้ำ
แต่เราเล่นเลยครับ
มันมียิม มีพูลวิลล่า โอ้โห มีอ่างออนเซ็น อะไรวะเนี่ย มีห้องนอน มีเตียงนอน <laughs>
พี่อยู่ไหนพี่
นี่เป็น map roleplay ที่แปลกมากสำหรับผมนะ ตอนนี้พี่เข้ามาใน map จำลองเข้าห้องน้ำแล้ว ใครสนใจเข้ามาดูได้ฮะ ผมบอกเลยว่า ใครที่ชอบแนว roleplay อยู่ในแบบว่า
แล้วพี่อยู่ไหนอะ
อะไรแบบเนี้ยตอนนี้ What the fuck มีคนเขาสาวแหนกันด้วย
สาวแหน่ว่า
มีคนกำลังสาวแหนกันอยู่ตรงนี้นะครับ
อะไรใส่ในสาวแหน่นะพี่
โอ้โห ดูเห็นไหมคุณจอม 18 บวกไม่เอาฮะ
โอ้ เด็กๆไม่ควรรับชม
เด็กดูเยอะฮะ เราจะไปที่อื่นโอ้ มันมียิม มันจะเรียกว่าอะไรดี ห้องน้ำแบบว่าเป็นพูลวิลล่า มีห้องน้ำ ห้องน้ำมันต้องมีแล้ว มีเขาเรียกว่ามันเป็นสปานวด โอ้โห
อ่า
อะไรวะเนี่ย
พี่หมอ
เจอ map แปลกๆอีกแล้ว
พี่หมอ นี่
เฮ้ย
ยกมือเดียวพี่
<laughs> ทำไว้ได้ยังไงวะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลย
วัว
ว่ามีทีวีจอแบนด้วย
วัว
มีดูหนัง ใครเขาโอ้โห
วัว
เดี๋ยวผมชักจะสนใจเลยเขาเริงรมกันสนุกมากเลยอะ What the fuck ประหลาดมากครับเป็นแบบที่ โอ้ยแมว
พี่ผมว่าเราอย่าส่องเลยดีกว่าพี่ไปไปพี่ เราไปดีกว่าพี่
เด็กเยอะเด็กเยอะ โอ้พระเจ้า
พี่หมอผมว่าไปดีกว่าพี่
เดี๋ยวนะ มันแบบหาเลยเว้ยเนี่ย ชักสงสัยนะ ตอนแรกก็คิดว่า อ๋อ ก็แค่อยู่ในห้องน้
แบบคุยกันพี่
ำแบบว่า roleplay แบบ เอ้ย สวัสดีวันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตะกี้พี่เหมือนนอนในน้ำได้ ฮัลโหล คุณจอมทำอะไร
เฮ้ยพี่เข้ามาทำไมไป
<laughs> ขอเกาะหน่อย ขอเกาะหน่อย
ไป
<laughs>
เสียงอย่างดัง
แต่มันดูแบบคึกคืนมากเลยอ่ะ เป็นแมปที่ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่โคตรคึกคืนเลยอ่ะ
แมปมัน
เขาเล่นอะไรกันอ่ะ
แมปมันไม่อะไรหรอกพี่
คือเขาชอบเล่นอะไรกันแบบนี้อ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ก็แมปแบบว่า
โลอุ้ยอ้าว
ไม่แบบว่าคุยกันนะพี่ คุยกันเฉยๆพี่
โอ้โห นะฮะ ใครสนใจแบบว่าแมป roleplay พูดคุยกันมาสาวแหนกันมาว่ายน้ำหรืออะไรก็สามารถ
สาวแหน่ว่า
มาเล่นกันได้นะครับกับแมปToilet Simulator Public อะไรสักอย่าง
อะไรอะไร คือสาวแหน่ เฮ้ยนี่มันเฟรดดี้ฟาสแบร์พี่
ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้เหรอเจอเฟรดดี้ฟาสแบร์
โอ้ยมีกดอ้าวโอ้นี่ต้องซื้อฮะ โอ้โห donate premium
กดอะไรพี่โอ้โอ้พี่
อุ้ยอะไรอะ
โอ้พี่
คุณจอนอะไรดี
โอ้ คอหัก
อุ้ย ตก มาเรียบร้อย ตายเลยเหรออ้าว เฮ้ย
ยังไม่ตายยังไม่ตายพี่
เดี๋ยวนะ
กด F พี่กด
คือ
F
อ๋อตะกี้หน้าทิมไม่เฉยโถ นี่หัวใจ
เอาพี่ติดหลังคาแล้วพี่
โอ้โหแล้วคุณจอมขึ้นไปทำอะไรข้างบนนั่นน่ะ
พี่ดูข้างบนพี่
อาจจะเพราะฉันยังมีชีวิตอยู่และกำลังหายใจ
เอ้า พี่ผมติดเลยพี่
What the fuck อ้าวเฮ้ยทำไมเป็นห้อยตรงเตงอยู่ตรงนั้นล่ะคุณจอมทำไงอะ
เอาแล้วออกข้างนอกเลยพี่
เรียบร้อยแล้วฮะแคตตาล็อกอะไรวะอู้
เอ้าพี่ออกข้างนอกเลย
ฮะออก map เหรอ
ออกแบบแล้วพี่
อ้าวซวยเลย นั่นแหละครับเป็น map ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่โคตรจะแบบ
โอ้ backroom
นี่แบบอยู่ map อะไรวะเนี่ย
เข้า backroom เลย
โอ้โหแต่คนมันเยอะอะแบบว่าแปลกใจว่าทำไม map อย่างนี้ถึงรู้สึกว่ามันคนตอนแรกเข้ามาแบบไม่ได้คิดอะไรคิดว่าโอ้สงสัยคงไม่มีคนหรอกมั้งอะไรอย่างนี้โอ้โหคนเป็น10 20 30 40เป็น map เล็กๆนะ
ใช่พี่ปกติพี่
เป็น map เล็กๆแต่ว่า
แบบแนว
แปลกดีไม่เคยเห็น map ที่แบบคน
เฮ้ยพี่หมีเต้นเฮ้ยพี่หมีเต้นพี่หมีเต้น
เอ้ยเอาว่ะ โอ้น่ามีโชว์หมีเต้นให้ดูด้วยนะฮะหมีเยวนะฮะ อุ้ย
<laughs> คำเป็นลม
เป็นลมเลยอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มคอสเพย์นะฮะตรงนี้ ดูดิ กลุ่มคอสเพย์ สวัสดีตอนเช้าเอ๊ะหัวใจนี่มันทำอะไรได้ คือให้คนอื่นเหรอ
RP main ไม่ถือเฉยๆพี่
อ๋อถือไว้เฉย
ถือไว้เดี๋ยวไม่พอแม่งลกสายตาพี่
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ แมปจำลองการเข้าห้องน้ำสาธารณะที่ไม่มีอะไรสาธารณะเลยคือแบบว่า แต่ละอย่างมันดูแบบมีความเป็นแบบ
ไม่มี
มึงไปทำกันเองแบบว่าไปคุยกันเองส่วนตัวอะไรนี้ก็ได้นะแบบบางอย่างอะไรอย่างนี้นะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับแมปปั่นๆแบบนี้แล้วแมปหน้าเราจะมีแมปอะไรปั่นๆมาอีกก็รอติดตามฮะได้คอนเทนต์ใหม่แล้วนะครับกับคอนเทนต์หาแมปปั่นใน Roblox นะครับผมนี่นะฮะ